สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม stbymoney นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีดีแทคนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ แปด ตัวนะครับ ก่อนที่จะสมัครก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินในซิมนะครับ ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ ดอกจัน สองหนึ่งสอง ดอกจันหก สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งกิก ระยะการใช้งาน หนึ่ง วัน สำหรับรหัสตัวที่สอง ดอกจันสองสองสอง ดอกจัน หก สี่เหลี่ยม ดอกจันสองสองสอง ดอกจันหก สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งกิก ระยะการใช้งาน หนึ่ง วัน สำหรับรหัสตัวที่สาม ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันหนึ่งห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันหนึ่งห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วัน สำหรับรหัสตัวที่สี่ ดอกจันสองสองสอง ดอกจัน สองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยม ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วัน สำหรับรหัสตัวที่ห้า ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปด สี่เหลี่ยม ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปด สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วัน สำหรับรหัสตัวที่หก ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วัน สำหรับรหัสตัวที่เจ็ด ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปด สี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปด สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งาน หนึ่ง วัน สำหรับรหัสตัวที่แปด ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์สี่ สี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์สี่ สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสตัวนี้ก็อยู่ ความเร็วไม่จำกัด ระยะการใช้งาน สาม วัน ก็แจกไปทั้งหมดประมาณ แปด ตัวแล้วนะครับ ผมก็มีรหัสโทรฟรี มามาแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าศูนย์หนึ่ง ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะ สำหรับรหัสตัวนี้ก็จะเป็นโทรฟรี นานหนึ่งวันนะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบผมก็ขอขอบคุณ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ